แนวข้อสอบระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพุทธศักราช 2526 ชุดที่ 2 เรามาเริ่มกันในข้อที่ 1 นะครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการเขียนอ้างถึงในหนังสือภายนอกนะการเขียนอ้างถึงในหนังสือภายนอกนะครับ ข้อใดถูกต้องกอไก่ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของหนังสือและก็เลขที่ของหนังสือ ขอไข่ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของหนังสือวันที่เดือนปีพุทธศักราช คอควายลงชื่อส่วนราชการเจ้าของหนังสือ เลขที่หนังสือ วันที่เดือนปีพุทธศักราช งองูให้ลงเลขที่หนังสือ วันที่เดือนและปีพุทธศักราชนะครับ ข้อ 1 เฉลยข้อคอควายนะครับ ก็คือเป็นไปตามระเบียบข้อ 11 นั่นเองนะครับ การอ้างถึงเนี่ยก็ให้อ้างถึงหนังสือที่เคยมีติดต่อกันเฉพาะหนังสือที่ส่วนราชการผู้รับหนังสือได้รับมาก่อนแล้ว จะจากส่วนราชการใดก็ตามนะครับ โดยวิธีการเนี่ยก็ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของหนังสือแล้วก็เลขที่หนังสือนะครับ แล้วก็ตามด้วยวันที่เดือนและก็ปีพุทธศักราชของหนังสือนั้นนะครับ ข้อ 2 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการลงชื่อในหนังสือราชการในหนังสือราชการ การลงชื่อในข้อใดถูกต้องนะครับกอไก่ให้ลงลายมือชื่อเจ้าของหนังสือ เป็นลายมือชื่อหรือลายเซ็นนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อเอาไว้ใต้ลายมือชื่อ ขอไข่ให้ลงชื่อลายมือชื่อเจ้าของหนังสืออย่างเดียว คอควายให้พิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อเท่านั้น งองูให้พิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อเต็ม และให้ลงลายมือชื่อเจ้าของหนังสือไว้ใต้ลายมือชื่ออีกทีหนึ่ง ข้อ 2 เฉลยกอไก่ ก็คือให้ลงลายมือชื่อเจ้าของหนังสือ และก็ให้พิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อเอาไว้ใต้ลายมือชื่อนะครับ เป็นไปตามระเบียบข้อ 11 นะครับ ข้อ 3 ข้อใดคือความหมายของหนังสือภายใน หนังสือภายในหมายถึงข้อใดกอไก่ หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีน้อยกว่าหนังสือภายนอก เป็นหนังสือติดต่อกันภายในกระทรวงทบวงกรมหรือจังหวัดเดียวกัน ใช้กระดาษตาครุฑ ขอไข่ หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีการเนี่ยน้อยกว่าหนังสือภายนอก เป็นหนังสือติดต่อกันกับบุคคลหน่วยงานภายนอก ใช้กระดาษบันทึกข้อความ คอควาย หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีมากกว่าหนังสือภายนอก เป็นหนังสือติดต่อภายในกระทรวงทบวงกรมหรือจังหวัดเดียวกัน ใช้ กระดาษบันทึกข้อความ งองูหนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีน้อยกว่าหนังสือภายนอก เป็นหนังสือติดต่อภายในกระทรวงทบวงกรม หรือจังหวัดเดียวกัน แล้วก็ใช้กระดาษบันทึกข้อความนะครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อ 3 เฉลยงองู นะครับงองูเป็นไปตามระเบียบข้อ 12 นะครับหนังสือภายในเนี่ยก็คือหนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีน้อยกว่าหนังสือภายนอกนะครับ เป็นพิธีน้อยกว่าหนังสือภายนอกเป็นหนังสือที่เขาใช้ติดต่อในกระทรวงทบวงกรมจังหวัดเดียวกันและก็ใช้กระดาษบันทึกข้อความนะครับ ข้อ 4 หนังสือประทับตาเนี่ยหมายถึงข้อใด หนังสือประทับตาหมายถึงข้อใด กอไก่ หนังสือที่ประทับตราแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป โดยให้หัวหน้าส่วนราชการระดับกอง หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปเป็นผู้รับผิดชอบลงชื่อย่อกำกับตรา ขอไข่ หนังสือที่ใช้ประทับตราแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกองขึ้นไป โดยให้ผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้รับผิดชอบลงชื่อย่อกำกับตรา ข้อควายหนังสือที่ใช้ประทับตราแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป งองูหนังสือที่ใช้ประทับตราแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวง ข้อ 4 เฉลยกอไก่นะครับเป็นไปตามระเบียบข้อ 13 หนังสือประทับตราเนี่ย ก็คือหนังสือที่เขาใช้การประทับตราแทนการลงชื่อหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปนะครับ โดยให้หัวหน้าส่วนราชการระดับกอง หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย จากหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปก็ได้นะครับเป็นผู้รับผิดชอบลงชื่อย่อกำกับตรา ข้อ 5 หนังสือประทับตราให้ใช้ได้ทั้งส่วนราชการ กับส่วนราชการ นะครับส่วนราชการด้วยกันและระหว่างส่วนราชการกับบุคคลภายนอกเฉพาะกรณีที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ นะได้แก่ข้อใดได้แก่ข้อใดกอไก่การขอดูการขอรายละเอียดเพิ่มเติม ขอไข่การส่งสำเนาหนังสือสิ่งของเอกสารหรือบรรณสาร คอควายการตอบรับทราบที่ไม่เกี่ยวกับราชการสำคัญหรือการเงินงองูถูกทุกข้อ ข้อ 5 เฉลยงองูถูกทุกข้อนะครับ ตามระเบียบข้อ 13 เนี่ยหนังสือประทับตราเนี่ยเขาใช้ในกรณีดังต่อไปนี้ 13.1 การขอรายละเอียดเพิ่มเติม 13.2 การส่งสำเนาหนังสือ สิ่งของ เอกสารหรือบรรณสาร 13.3 การตอบรับทราบที่ไม่เกี่ยวกับราชการสำคัญหรือการเงิน 13.4 การแจ้งผลงานที่ได้ดำเนินการไปแล้วให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทราบ 13.5 การเตือนเรื่องที่ค้าง 13.6 เรื่องซึ่งหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปกำหนด โดยทำเป็นคำสั่งให้ใช้หนังสือประทับตรานะครับ ข้อ 6 หนังสือสั่งการมี 3 ชนิดได้แก่อะไรบ้างกอไก่ ประกาศ แถลงการ ข่าว ขอไข่คำสั่งระเบียบข่าว คอควายคำสั่งระเบียบข้อบังคับ งองูประกาศระเบียบและข้อบังคับ ข้อ 6 เฉลยข้อคอควายนะครับ เป็นไปตามระเบียบข้อ 15 หนังสือสั่งการให้ใช้ตามแบบที่กำหนดนะครับมี 3 ชนิด ก็ได้แก่คำสั่งระเบียบและข้อบังคับ ข้อ 7 ข้อใดหมายถึงคำสั่ง กอไก่ บรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายใช้กระดาษตราครุฑ ขอไข่บรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายใช้กระดาษบันทึกข้อความ คอควาย บรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจได้วางเอาไว้โดยจะอาศัยอำนาจของกฎหมายหรือไม่ก็ได้เพื่อถือเป็นหลักปฏิบัติงานเป็นประจำใช้กระดาษตราครุฑ งองูถูกทุกข้อ ข้อ 7 เฉลยกอไก่นะครับเป็นไปตามระเบียบข้อ 16 คำสั่งก็คือ บรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาได้สั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับใช้กระดาษตราครุฑ ข้อ 8 ระเบียบหมายถึงข้อใด ระเบียบหมายถึงข้อใดนะครับกอไก่ บรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจได้วางเอาไว้โดย จะอาศัยอำนาจของกฎหมายหรือไม่ก็ได้ เพื่อถือเป็นหลักปฏิบัติงานเป็นการประจำใช้กระดาษตราครุฑ ขอไข่บรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายใช้กระดาษตราครุฑ คอควายบรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจกำหนดให้ใช้ โดยอาศัยอำนาจของกฎหมายที่บัญญัติให้กระทำได้ใช้กระดาษตราครุฑ งองูไม่มีข้อใดถูกต้อง ข้อ 8 เฉลยข้อกอไก่นะครับ ก็เป็นไปตามระเบียบข้อ 17 นะครับ ระเบียบ ก็คือ บรรดาข้อความนะครับ ข้อความที่ผู้มีอำนาจ หน้าที่ได้วางเอาไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะอาศัยอำนาจของกฎหมายหรือไม่ก็ได้นะครับ เพื่อถือเป็นหลักปฏิบัติงานเป็นการประจำใช้กระดาษตราครุฑ ข้อ 9 ข้อบังคับหมายถึงข้อใด กอไก่ บรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจได้วางเอาไว้ โดยจะอาศัยอำนาจ ของกฎหมายหรือไม่ก็ได้ เพื่อถือเป็นหลักปฏิบัติงานเป็นการประจำใช้กระดาษตราครุฑ ขอไข่บรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายใช้กระดาษตราครุฑ คอควายบรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจกำหนดให้ใช้ โดย อาศัยอำนาจของกฎหมายที่บัญญัติให้กระทำได้ใช้กระดาษตราครุฑ งองูไม่มีข้อใดถูกต้อง ข้อ 9 เฉลยคอควายนะครับเป็นไปตามระเบียบข้อ 18 ข้อบังคับเนี่ยก็คือบรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจกำหนดให้ใช้ โดยอาศัยอำนาจของกฎหมายที่บัญญัติให้กระทำได้ใช้กระดาษตราครุฑ ข้อ 10 หนังสือประชาสัมพันธ์มี 3 ชนิดได้แก่อะไรบ้าง กอไก่ประกาศระเบียบและข่าว ขอไข่ประกาศแถลงการข้อบังคับ คอควายคำสั่งแถลงการข่าว งองูประกาศแถลงการข่าว ข้อ 10 เฉลยข้ององูนะครับในระเบียบข้อ 19 เนี่ยหนังสือประชาสัมพันธ์นะครับเขามี 3 ชนิดด้วยกันก็ได้แก่ประกาศแถลงการและข่าวนะครับ